สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy วันนี้พอไม่คือ <laughs> วันนี้นะครับมารีวิว ID อีกครั้งนะครับ อันนี้สำหรับคนที่จะพอเข้าถึงได้ที่มันไม่แพงมากเกินไปนะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับ โอ้โห มารอดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่รอเล่นกิจกรรมหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรเม้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำตามสิ่งที่คุณขอ โอ้โห บอกเลยว่ามาแล้วนะครับนี่เผ่ามนุษย์เงือกซะด้วยหางตีปากดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ <laughs> นี่นะครับดู skin ก่อน ID 2,000 นะครับดู skin นะครับ นี่โอ้โหพยาคาแมนมี UFO ข้างบนหัวด้วยหายากนะผมพูดเลย UFO เนี่ยนี่เสื้อนี่โอ้โหดาบจอยเกมครบไหนขอดูดาบหน่อยสิ เอาฮาคิสีขาวอะไรนะ หุย โยรุสีขาวนะครับ ID 2,000 บาทโคตรเท่เดี๋ยวเราลองโจมตีที่นิดนึงทุกคนขอลองหน่อย โอ้โห มืดสงัดเขาเรียกว่าอะไรนะคุมโทนนะครับไม่ใช่ colorful แต่เป็นคุมโทน color อ้าวไม่ต้องไปดูอะไรมากเลยอันดับแรกสำหรับผมนะผลปีศาจก่อนเลยเราเจอ ID 10,000กับ 4,000 มาแล้วนะครับโหต่างกันหลายพันเลยนี่ก็ต่างกัน 2,000 นะครับจาก 4,000 นะมาดูว่ามีผลอะไรบ้างนะครับผล rocket ผล spin ผล chop 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับโอ้โหเฮ้ยก็ไม่แย่นะ14ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่แค่แบบมันไม่มีพวกดาบเป็นท่าเฉยๆแต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้อะผมขอลองผลมังกรดิ เย็ดเค ตื่นไหมเนี่ยตื่นนะแถวบ้านเล็กตื่นนะเนี่ยดูดิ โอ้โห นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหกูเพิ่งเจอมังกรฆ่ามาผมยังไม่ได้ลงคลิปนะครับเจอกับน้องคนหนึ่งโคตรเก่ง เฮ้ยไอ้นี่มันนะไอ้ตัวใสอะเฮ้ยมันตัวใสอะ เฮ้ยน้องไปไหนอะชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะเพปพูลูเยเล่นผลผลีนะครับโอ้โห น่ารัก อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องเอ้ยใจเย็นไอ้น้องเอ้ย เฮ้ยมันเอาเลยว่ะเฮ้ยมันจะเอาเลยว่ะเอากับมันหน่อยเอามันหน่อยมาเอามันหน่อยเฮ้ยไอ้นี้ผมลืมดูว่าอัพค่าพลังอะไรวะ โอ้ยพลังดาบว่ะทุกคนมา มาดิมาดิมาดิกูพลังดาบนะมา โยรู้มึงรู้จักเปล่า โยรู้มึงรู้จักเปล่ามาดิโอ้โหแล้วกูไม่ถนัดดาบด้วยเอามันไม่สู้อ่ะทุกคนเฮ้ยมันไม่สู้อ่ะแน่ซ่อนมึงเห็นกูไหมล่ะเออมึงเห็นกูไหมล่ะ เด้มึงเห็นกูไหมล่ะ เอ้ย เฮ้ยมันดอนเหรอเฮ้ย
มึงต้องกูวิ่งเลย เฮ้ย มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้เช่นนี้ล็อกหลบซิกาเลต <laughs> มันล็อกหลบซิกาเลตอะทุกคน ช่างมันช่างมันช่างมันตัวนี้จะเป็นพลังดาบนะครับเขาอัพพลังดาบสูงสุดนะครับไหนผมขอดูดาบอื่นบ้างสิ มี3ดาบมีโอเด้งนะครับผมก็ต้องเล่นโอเด้งอะเด ไหนไหนไหนนี่ดาบคู่โอเด้งนะครับเดี๋ยวนะมันก็จะเป็นสีเดิมเลยดาบคู่โอเด้งนี่ไม่มีธาตุอะไรนะครับนี่เดี๋ยวมีนี่อันนึงโอ้โห เรือนสงัดไหนลองปิดฮาคีดิ เป็นไงต้องปิดเปิดใหม่แล้วเกินไหนเนี่ยผมขอลองผลอื่นอีกอันนึงนะครับเพื่อเช็คเพื่อความชัวร์นะครับเผื่อคนไปซื้อนะครับผม ลองเป็นผล ผลวาร์ปแล้วกันดูซิว่า เย็ดเคผลวาร์ปค่อนข้างจะตันเลยนะครับเหลือแค่ไม่เท่าไหร่เองโอ้โหคูณ2ด้วยนี่มีเรียกเจ้าทะเลมีลงน้ำได้หมดนะครับ โอ้โห ไหนลองผลน้ำแข็งซิเป็นไงผลน้ำแข็งเป็นไง อ้าวไอซ์บ็อกโอเค เรียบร้อย ได้เลยเยี่ยมเลยครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับผมมาเดี๋ยวอันดับแรกตอนนี้กี่นาทีละ5นาทีนะครับค่าหัว9ล้านบาทนะครับดาบคู่โอเด้งมีเคียวนะครับมีโยรุนะครับแล้วก็มี3ดาบนะครับแล้วดูผลปีศาจซิมีอะไรบ้าง ผลเงาแล้วก็ผล แรงโน้มถ่วงนะครับเอ้ยแรงโน้มถ่วง <laughs> แรงโน้มถ่วงครับผม เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองไปPVP ให้ดูแล้วกันว่า ID นี้ค่าหัว9ล้านมันต้องไม่ได้มาเล่นๆนะครับมันต้องมีความโหดของมันบ้างแหละ ID เนี้ย ปาเดี๋ยวเราไปกันเลยเห็นคนอยู่แถวๆนี้อยู่นะเอ้า ไหนอะอยากลองของอะมาดิ มาดิอยากลองของอะมาดิอยากลองของอะมา PVP หน่อย PVP หน่อยมา เอาเปล่า ลองเปล่าลองเปล่าทีเร็กอ่ะอ่าฮะมาฮะทีเร็กมา จัดให้ได้ดั่งใจเลยอีหนูมา มาดิครับมา มา มา มาเรียบร้อยมา มาดิมาดิมาดิโอ้โหผมยังเล่นไม่ค่อยคล่องนะครับทุกคน มา มาครับไอซ์บ็อกโอ้โหเทอร์บิซาน ทึบแข็งเรียบร้อยแข็งโปรกแข็งโปรกเลยมึงมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับเดี๋ยวรอท่านี้ก่อนผมเดี๋ยวรอท่านี้ผมก่อนทุกคน เรียบร้อยติดไหมติดไหม โอ้โหเยสเคมาดิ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 ครับมาดิมาดิครับมาสิครับว้าว สวีแมนยัดเค ผลเฮ้ยสายดาบก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งรู้มาขอแก้หน่อยขอแก้หน่อยมันก็จะไม่มีอะไรให้ดูมากนะครับทุกคนอ้าวมาแก้ไหมแก้ไหมมา ขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อย PVP มอ PVP มอขอลองหน่อยขอลองหน่อยครับอยากรู้ว่ามันจะโหดแค่ไหน อ้าวเขาลองเขารับคำท้าเรานะครับทุกคนไป อ้าววันนี้ไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับมาเอายังครับเอายัง เอายังเปิด PVP เปิด PVP ยังเปิด PVP ยัง อ้าวมา โดนตีมาสั่งได้ดั่งใจน้องเอ้ยไอ้บล็อก โฮดิไซเรียบร้อยมา วิชาดาบคู่โอเด้ง เรียบร้อยวิชาเฮ้ยเรียบร้อยไม่ติดว่ะไม่ติดว่ะทุกคนไม่ติดว่ะ เมียดแค่เฮ้ยผมชอบว่ะ <laughs> กูรักเลยกูรักเลย โอ้ยคอมโบนี่ผมบอกว่าผมไม่ถนัดนะทุกคนผมลองสุ่มไอดีมั่วๆนะเฮ้ยมันได้เหมือนกันว่ะเฮ้ย เป็นไปได้อย่างไรนี่ เฮ้ยเดี๋ยวรออีกรอบนึงครับรออีกรอบนึงเพราะไอดีนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิวมากนะครับแต่ 2,000 ถามว่าคุ้มไหมค่าหัวก็คุ้มแล้วนะครับผลปีศาจ14 ผลแล้วผลถาวรน่าจะเกือบหมดอ่ะมันก็คุ้มเผ่ามนุษย์เงือกเรียกเจ้าทะเลเปิดเผ่าอะไรได้หมดนะครับเรียบร้อยนะครับทุกคนPVP ใหม่น้อง PVP ใหม่ขออีกตาขอพี่ตา เอา กูคุยกับใครวะ โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวผมไปโลก2ก่อนโลกนี้มันคนไม่ค่อยสู้เดี๋ยวผมไปโลก2ก่อนใช้ผลนี้แหละครับ พอเดือดๆหน่อยทุกคน ได้อยู่นะแล้วอันนี้คือเผ่านี้ลงน้ำได้นะครับผม ไอเขามึงจะบอกทำไมเขาก็รู้เดี๋ยวเรามนุษย์เงือกลงน้ำได้ <laughs> ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปโลก2แป๊บนึงนะครับทุกคนไปลองหน่อยนะครับไปลองประเดิมฝีมือหน่อยว่ามันจะโหดร้ายสักแค่ไหนนะครับอ้าวไป นี่นะครับทุกคนเรามาที่โลก2กันนะครับมาลองวิชาอีกสักอันนะครับอยากรู้ว่าที่ชนะ2ตาแรกผมฟุกหรือเปล่านะครับนี่ผมต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้ เล่นดาบเลยนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เดี๋ยวไอ้นี่เล่นกับโอ้ยนี่เขาไม่ว่างมั้งครับเนี่ยใครวะ เวียดเคค่า6 20หัวเย้ยค่าหัว26 ล้านด้วย มาเดี๋ยวหา PVP สักคนดีกว่าครับทุกคน PVP ดีกว่ามาใครโหดๆมา มาครับผม มาโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจโอ้ยเฮ้ยเอ็งเอาเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้ามึงเอาเลยเหรอมึงเอาเลยเหรอเฮ้ยมึงเอาเลยเหรอฮะมึงเอาเลยเหรอมึงเอาเลยเหรอใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้บล็อกเฮ้ย มาครับใจเย็นทุกคน โอ้โหโคตรแรงเลยทุกคนมันเล่นผลบาร์กี้นะครับทุกคน ไอซ์บ็อกออเดอร์ไซมา โดนกูบ้างแหละต้องโดนเอ้ยทุกคนเดี๋ยว ไม่ผมตีมันไม่โดนเลยว่าเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี้ใจเย็นนี้ใจเย็นเย็นนี้ใจเย็นนี้ ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อนกูสู้มึงไม่ได้แน่นอนโอ้โหเฮ้ย โอ้โห เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยคือนับได้เลยว่าผมยังต้องฝึกอีกเยอะยังอ่อนด้อยสำหรับหลายๆคนอยู่เลยนะครับ <laughs> มึงทำกับกูยี้ได้ไงเพื่อนอีซีไอซอเบีย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโอเคนะครับทุกคนหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ID นะครับ ID หลัก 2,000 บาทนะครับผม ก็คือต้องอยู่มันอยู่ที่ฝีมือคนเล่นด้วยนะจำไว้ทุกคน ID จะโหดแค่ไหน แต่ถ้าคุณฝีมือยังไม่ดีพอ ID นั้นก็ไม่มีความหมายนะครับเยสเคแต่ถ้าคุณ ID ถ้าคุณเล่นโหดแล้วและ ID คุณโคตรโหดอีกคุณก็สามารถเป็นหนึ่งในตองอูได้เหมือนกันนะ อย่างสำหรับผมนี่ต้องฝึกอีกเยอะเห็นผม PVP ชนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ฟุกบ้างก็ตั้งใจเล่นบ้างนะครับโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊อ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 บ